ดูวิดีโอ YouTube แนวความยาว สาม ชั่วโมงขึ้นไป แล้วก็ได้เงินต้องทำยังไงกันบ้างในคลิปวิดีโอนี้ผมจะทำการสอนวิธีการหาเงินจากการที่เราดูวิดีโอของ YouTube ความยาว สาม ชั่วโมงขึ้นไป แล้วก็สามารถทำเงินให้กับเรา แล้วก็สามารถถอนเงินได้จริง แล้วก็ในคลิปนี้จะทำการถอนเงินให้กับท่านผู้ชมได้รับชมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วิดีโอนี้ทุกคนนะ เราจะพาทุกคนมาหาเงินจากแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการรับชมวิดีโอของ YouTube นะครับ ซึ่งเป็น YouTube ที่ผมแนะนำเป็นวิดีโอนะของ YouTube ที่ผมแนะนำให้เราดูเป็นความยาว สาม ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นวิดีโอแบบนี้ทุกคนนะ อันนี้แค่ สอง ชั่วโมงนะ สาม ชั่วโมงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีขึ้นไปทุกคนนะ ก็มันจะทำให้เรานั่นแบบนี้ทุกคนนะจะทำให้เรานั่นได้รับรายได้เต็มๆเลยนะครับผมเป็นเป็นการทำกิจกรรมของรายวันของเขานะครับผมนะอ่าอันนี้ทุกคนนะผมเหมาะกับการที่เรานั้นรับชมวิดีโอช่วงกลางคืนมากกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นวิดีโอที่ มีความยาว สาม ชั่วโมงนะก็คือถ้าเราจะเปิดตอนที่เรานอนก็ได้ตอนที่เราอ่านหนังสือ ตอนที่เราทำงานก็ได้ทุกคนนะ Relaxing Music ก็คือจะทำให้เราผ่อนคลายทุกคนนะซึ่งแอปพลิเคชันที่เราจะทำการดูวิดีโอของ YouTube นั้นมีชื่อว่า ซี ซี Video นะครับ ลิงก์การดาวน์โหลดผมจะปักไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อันนี้เลยทุกคนนะ ตอนนี้ทุกคนนะผมก็สามารถที่จะ ถอนเงินได้แล้วในส่วนของแอปนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการถอนเงินให้กับท่านผู้ชมได้ดูเนาะก่อนอื่นเลยหลังจากที่เราสมัครสมาชิกแล้วนะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาที่เงินสดก่อน แล้วก็มาที่คำว่า ป้อนรหัสเชิญนะครับคุณจะได้ไป หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะครับกดเข้าไปเลย แล้วก็ทำการป้อนรหัสเชิญนะครับ จะป้อนรหัสเชิญของใครก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ส่วนรหัสของผมก็คือจะเป็น เอส แปด ที ห้า จี เอ็น นะครับ ให้เรากดคำว่ายืนยันไปได้เลยตรงนี้นะครับผมนะ จากนั้นก็ เราจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะครับวันนี้เนาะ ซึ่งวิดีโอที่ผมบอกนะครับผมนะอยู่ที่หน้า Home นะ เราสามารถที่จะค้นหานะวิดีโอที่เกี่ยวกับเมื่อกี้กันนะครับ ก็คือผมเลือกเป็นเปียโนนะ เปีย โนนะครับ อ่าไม่ใช่ดิ เปียโนใช่แบบนี้ทุกคนนะ อ่า เปียโนนะ เราก็ค้นหาเลยนะ เราจะค้นหาอะไรผมจะเลือกเป็นเปียโน Relaxing Music นะ เปีย อ่าโนนะครับ Relaxing นะครับ อ่าทุกคนตามนี้เลยนะครับ นี่ทุกคนนะก็จะมีความยาวนะสามชั่วโมงขึ้นไปนะ มันเหมือนกับ กับใน YouTube ที่เราเปิดมาเมื่อกี้เลยนะแล้วก็เป็นช่องเดียวกันด้วยนะครับอ่า นี่ทุกคนนะ อ่านี่ทุกคนนะคือเป็นช่องของเขาเลยนะครับ เราสามารถที่จะดูผ่านแอปพลิเคชัน ซี ซี Video นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปปั๊บนะครับท่านผู้ชมนะ คุณจะสังเกตเห็นว่านี่นะครับจะมีตัวจับเวลาตรงนี้ก่อนแล้วกันตรงนี้คือจะเป็นการหาคะแนนต่างหาก หรือการหาเงินต่างหากเนาะก็คือมันจะจับเวลากับเรา แล้วก็ถ้ามันหมุนไปจนครบหนึ่งรอบนะ เราก็จะได้เหรียญมาเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูนะว่ามันได้รับเหรียญเข้ามาจริงๆตรงนี้นะ ระหว่างนี้เราจะทำการทำงานทำทำงานทำอะไรก็ได้จะกินข้าวจะซักผ้าอ่านหนังสือก็ได้นะปล่อยมันไปเลยนะตรงนี้นะครับ ก็ถ้าใครซักผ้าก็เปิดดังๆได้เลยนี่ทุกคนได้มาแปด สี่สิบแปด คะแนนด้วยกันเนาะและข้างล่างนี้ทุกคนนะข้างล่างนี้นะจะมี สอง นาที สิบ นาที ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที หกสิบ นาที แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที ซึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีเท่ากับอยู่ที่ สาม ชั่วโมง อย่างที่ผมบอกนะ เราควรดูวิดีโอ สาม ชั่วโมงนะ เพราะว่าเราจะได้ สี่ร้อย คะแนน หนึ่งพัน คะแนน สองพัน คะแนน สามพัน คะแนน ห้าพัน คะแนน แล้วก็ แปดพัน คะแนนด้วยกันนะครับ นี่คือคะแนนทั้งหมดที่เราจะได้รับจากการที่เราฟัง music หรือดูวิดีโอของ YouTube นั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะไปค้นหาชื่อช่องได้ที่ทุกคนได้มาอีก ยี่สิบห้า คะแนน ซึ่งคะแนนตรงนี้นะมันจะไม่เกี่ยวข้องกับคะแนนตรงนี้นั่นเองนะครับ เราจะได้ต่างหากก็คือจะได้สองเด้งเลยนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับนอกจากการที่เราดูวิดีโอแล้ว เรายังสามารถที่จะหาเงินได้หรือหาคะแนนได้นะครับผมนอกจากการที่เราไปทำงานเนาะเป็นงานออนไลน์ของเขาอย่างเช่น การแนะนำแอปพลิเคชันนะจะได้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น คะแนนด้วยกันนะหรือประมาณ สอง บาทนั่นเองนะครับ กดคำว่าเชิญไปเนาะหรือจะกดที่เมนูเชิญตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราแนะนำไปตรง เราแนะนำโดยตรงจะได้ไป สอง บาทนะครับ ถ้าหากว่าเราแนะนำใน A นะในใน A จะได้ใน A นะเราแนะนำใน A เราจะได้ สอง บาท ใน A ไปแนะนำใน B เราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ใน B ไปแนะนำใน C เราจะได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับวันนี้เนาะก็ ใครที่มีทักษะในการแนะนำแอปพลิเคชัน หรือจะทำเป็นบทความจะทำเป็นวิดีโอก็ได้เหมือนกันนะครับผมตรงนี้นะแล้วแต่เรานะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นการหาเงินออนไลน์ด้วยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้ทุกคนนะจะมีแอปพลิเคชันให้เราดาวน์โหลดมานะครับแต่ผมแนะนำอย่างหนึ่งก็คือเรานะครับดูด้วยว่าถ้าสมมติว่าเรากดรับนะถ้าหากว่ามันมีคำว่าทำการซื้อหรือฝากเงินในแอปนะเราไม่ต้องทำภารกิจหรือ งานนั้นๆทุกคนนะเพราะว่างานเหล่านั้นเราต้องทำการเติมเงินก่อนนะก็คือเป็นการลงทุนนะไม่ต้องทำนะหางานไหนก็ได้อย่างเช่นอันนี้ Candy Crush ปกติคือจะเล่นฟรีใช่ไหมแต่ว่าในอันนี้ก็คือว่าเราต้องเติมเงินด้วยนะฉะนั้นก็ไม่ต้องเติมทุกคนนะไม่ต้องทำเนาะไปหางานที่ว่าเราไม่ต้องเติมทุกคนนะส่วนใหญ่ก็จะคือจะมีการเติมเยอะมากเมื่อก่อนไม่ค่อยมีแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีทุกคนนะ อย่างเช่นแอป วี ยู นะแอปแอปนี้ทุกคนไม่มีการเติมทุกคนนะเขาว่าให้เราคลิกปุ่มด้านล่างเพื่อรับแอปแล้วก็ลงทะเบียนบัญชีใหม่แสดงว่าเราต้องเป็น user ใหม่ไม่เคยดาวน์โหลดมาก่อนไม่เคยใช้งานแอปนี้มาก่อนนะครับแล้วก็เปิดแล้วก็ใช้งานแอปนี้ไม่กี่นาทีในวันถัดไปเราก็จะได้รับเหรียญไป สองแสนหนึ่งหมื่น เหรียญแต่ว่า บางแอปนะเราโหลดมาแล้วทำภารกิจเสร็จแล้วไม่ได้รับเหรียญก็มีเหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นบั๊กของทางแอปนั่นเองนะครับผมนะ ก็อาจจะทำให้เราหัวเสียไปได้เพราะว่าจะทำให้เราเสียเวลาความคาดหวังของเราที่เราคาดหวังว่าเราจะได้คะแนนมาก็ทำให้เรา fail ก็มีเหมือนกันตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรานับมาดูว่าเราจะทำการถอนเงินนะ แต่ว่าผมจะพาทุกคนไปดูอีกภารกิจหนึ่งนะครับ เป็นภารกิจเกี่ยวกับการรับเงินฟรี สามร้อย บาท ทุกคนคือภารกิจคำว่า Big Prize ทุกคนนะ กดเข้าไปเลย ภารกิจนี้เขาจะให้เวลาแก่เราทั้งหมดอยู่ด้วยกัน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะ ถ้าเราสามารถที่จะทำ ภารกิจนี้เสร็จสิ้นภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงด้วยการ สุ่มนะ ก็คือไปหาโอกาสตรงนี้ในการเล่นด้วยการกดคำว่าเชิญเพื่อน หรือการแนะนำแอปพลิเคชัน ถ้ามีคนแนะนำ ถ้าเราแนะนำแอปพลิเคชันมีคนสมัครมา หนึ่ง คนใส่รหัสเชิญของเรา หนึ่ง คน เราจะได้ หนึ่ง โอกาสนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ต้องใช้ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด โอกาสนะครับ เราถึงจะสามารถสะสมเหรียญตรงนี้ครบ สามร้อย บาทพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะลองกดความเร่งนะ ผมมี สิบสอง โอกาสด้วยกันนะครับ ก็อยากให้ทุกคนดูนะ อันนี้ได้มา สี่ บาทนะ ตอนแรกๆนั้นเขาจะให้เยอะก่อนให้ สี่ บาทเนาะ ให้ให้เยอะๆก่อนนะ แต่ว่าพอ พอถึง สามร้อย อ่า พอถึง สองร้อยแปดสิบห้า ถ้าจะไม่ผิดนะ ไม่ก็ แปดสิบสี่ นะ เขาก็จะให้ทีละ หนึ่ง บาท นี่ทุกคนนะ แปดสิบสี่ นะ จะให้ทีละ หนึ่ง บาททุกคนนะ ซึ่งนั่นแหละนะที่ผมว่าเราต้องใช้โอกาสไปประมาณ อ่า สิบเจ็ดถึงสิบแปด โอกาสนะครับ เราถึงจะสามารถที่จะถอนได้ตรงนี้ทุกคนนะ อ่า นี่ทุกคนฮะ ดูนะครับ อันนี้ก็ เจ็ด โอกาสด้วยกันนะครับ นี่ทุกคนนะก็ เจ็ด โอกาสเนาะ อันนี้ก็ หนึ่งนะ เหลืออีกหกโอกาสนะ ส่วนใหญ่แล้วนะ ถ้าเรา กดไปได้จนถึง สองร้อยเก้าสิบหก นะ พอเหลืออีกหนึ่งโอกาสนะ เรากดไปมันจะเด้งไป สาม บาทเลย จะกลายเป็น สามร้อย บาทพอดีนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ อ่า ก็ประมาณนี้ทุกคนนะ ก็เราต้องไปทำต่อให้เสร็จสิ้นเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการถอนเงินนะครับ นี่นะครับ นี่คือคะแนนที่ผมได้รับมาเนาะ ก็ ถ้าตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมได้ทำการถอนเงินไปแล้ว แปดพันสามร้อยห้า บาทแล้วจากแอปพลิเคชันนี้แอปพลิเคชันเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกดถอนไป หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาทผมยังไม่สามารถถอนได้ เพราะว่าผมยังทำภารกิจยังไม่สำเร็จอีก สามสิบสี่ ชิ้นนะครับ ก็จะกดถอนที่ หนึ่งร้อย บาทแล้วกันเนาะ แล้วก็กดคำว่าถอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดตกลงไปเลยนะครับ อ่า นี่ทุกคนนะ แล้วก็จากนั้นก็รอนะครับ ตรงนี้ทุกคนนะ จะมีเงินเข้ามา หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถ้าหากว่า อ่า นี่ทุกคนนะ หนึ่งร้อย บาทนะ เงินเข้ามาแล้วนะ หนึ่งร้อย บาททุกคนนะ เงินเข้าไวมากทุกคนประมาณ ห้าถึงหก นาที ห้าถึงหก วินาทีนะครับ เงินก็เข้ามาทันทีนะครับ ก็ได้รับเงินจริงนะครับผมนะ ก็สำหรับ ในส่วนของแอปนี้นะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ทุกคนนะ เมื่อกี้ทุกคนนะ ต้นคลิปเมื่อกี้ผมไม่ได้บอกนะว่าผมจะแจกซองอั่งเปา เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนนะดูคลิปให้จบนั่นเองทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแจกซองอั่งเปาด้วยนะ ซึ่งเมื่อวานทุกคนนะผมลงคลิปซองอั่งเปาไปเมื่อวานนั้น มียอดรับชมนะ แล้วก็มีการกดไลค์ไม่ถึง ห้าสิบ ไลค์นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่คือเป็นในส่วนของอ่าวิดีโอเมื่อวานที่ผมทำการแจกซองอั่งเปาไปก็ไลค์เพียงแค่ สามสิบสี่ ไลค์เพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าผมไม่ได้เปลี่ยนเป็นภาพหน้าปกว่าแจกอั่งเปาทุกคนแล้วผมทำว่าคลิปนี้แจกซองอั่งเปาเป็นเป็นสัญลักษณ์แค่แค่เล็กๆเองเนาะเพื่อที่ว่าอยากให้ทุกคนนั้นมาดูคลิปแล้วก็ดูคลิปให้จบนั่นแหละทุกคนนะก็เป้าหมายเนาะเพราะว่าอันนี้ทุกคนนะมีการดูคลิปแต่ว่าส่วนใหญ่คือดูคลิปไม่ได้จบนะครับผมนะก็เลยอ่าได้ไลค์เยอะนะแต่ว่าดูคลิปไม่จบเท่าไหร่ทุกคนนะก็คือในคลิปผมก็บอกนะว่าอยากให้ทุกคนนะครับผมนะดูคลิปให้จบนะครับผมนะอันนี้ก็ได้ตามเป้าหมายแหละนะครับผมทำนี้ละเนาะอันนี้ขอแจกไปที่ ยี่สิบ คนก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรานะครับไปสร้างซองอั่งเปากันก่อนเลยนะครับไปที่อ่าไปที่อ่า wallet ก่อนนะครับแล้วก็จากนั้นเราจะทำการ ไปที่คำว่าดูทั้งหมดนะคุณสามารถที่จะกดรับอั่งเปาก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยมาดูคลิปให้จบก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ส่งซองอั่งเปาผมจะทำการส่งไปหลายๆคนนะครับวันนี้ก็จะทำการแจกไปทั้งหมด ยี่สิบ คนด้วยกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างซองอั่งเปาก่อนนะครับแล้วก็จะพาทุกคนไปดูวิธีการรับซองอั่งเปานะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการสร้างซองอั่งเปาเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผมจะทำการคัดลอกลิงก์นี้แล้วก็จะนำไปที่ช่อง YouTube นะครับมาที่ช่อง YouTube เลยนะครับให้เรานะครับพิมพ์ช่อง YouTube นะพิมพ์ว่า ANC Studio แล้วก็ให้เรากดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้เมื่อเรากดมาแล้วให้เราเข้ามาในช่องนะครับจากนั้นก็ให้เรามาที่คำว่าแลกอีกสองลิงก์ตรงนี้นะครับจากนั้นให้เรามาที่คำว่าเว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปาให้คุณกดเข้าไปได้เลยแล้วก็ให้คุณนั้นทำการกรอกโค้ดอั่งเปาตามผมเลยนะครับ สำหรับโค้ดอั่งเปาในคลิปนี้นะครับประกอบไปด้วย ซี ซี สาม เจ็ด สอง สี่ เอส เอส ซี วาย นะครับ ซี ซี สาม เจ็ด สอง สี่ เอส เอส ซี วาย นะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับแล้วก็กดคำว่า Search ไปนะครับคุณก็จะทำการคุณก็จะเจอซองอั่งเปา True Money Wallet ถ้าคุณกรอกโค้ดผิดนะก็จะไม่สามารถรับซองอั่งเปาได้นะครับทีนี้ทุกคนนะครับนะก็เมื่อถึงตรงนี้แล้วคุณให้คุณทำการใส่เบอร์กรอกนะกรอกเบอร์ True Money Wallet ของคุณที่เป็นเบอร์ที่คุณทำการ เชื่อมต่อกับแอป True Money Wallet นะครับแล้วก็จากนั้นก็ให้เรากดคำว่ารับซองเลยนะครับซองอั่งเปาก็จะเด้งมาแล้วก็คุณจะได้รับเงินทันทีนะครับเงินจะเข้าบัญชีของ True Money Wallet ของคุณทันทีนะครับอินชาอัลลอฮ์ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์วิดีโอนี้ให้กันด้วยแล้วก็ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์นะก็ฝากกดแชร์วิดีโอนี้กันด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายถ้าคุณนะครับยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามช่อง ANC Studio แล้วก็กดกระดิ่งรับการรับการแจ้งเตือนทั้งหมดให้กันด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าอินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ